สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่ปอวัตฟ้ากับเกมฟีฟ่า22 กับเรดฟิลด์ทาวเช่นเดิมนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะถ้าทุกคนได้ดูตั้งแต่ part ที่แล้วก็อาจจะพอเห็นแล้วแหละลางๆว่าเฮ้ยเราเจอกับใครกันบ้างแต่วันนี้จะพาไปเจาะลึกเลยว่าใครอยู่กลุ่มไหนกันบ้างครับในปีนี้นะฮะจัดไปเริ่มที่กลุ่มเราก่อนเลยครับคือบาร์เซโลนานะครับผมมาเป็นทีมวางอันดับที่1ลองมาก็คือเรดฟิลด์ทาวตามด้วย AS โมนาโกและก็เรดบูลซาบวกเอาจริงๆโคตรโหดเลยนะ กลุ่มของเราคือโหดเหมือนกันนะทุกคนดูดิบาซ่าโหดไหมโมนาโกนี่ขี้ปะไม่ขี้นะซาวบวกนี่ผลิตนักเตะมากี่คนแล้ว คือโหดเหมือนกันนะเอาเรื่องนะไปดูที่กลุ่ม A ครับมีปารีสเซบีย่าสปาร์ตักก็ถือว่ากลางๆไม่ได้โหดมากนะครับกลุ่ม C ก็จะเป็นแมนซิตี้อินเตอร์เรนเจอร์กาลาตาสลายนี่ก็ค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับผมว่าอินเตอร์กับแมนซิตี้ก็น่าจะไม่พลาดหรอกมั้งแล้วก็กลุ่ม D นะครับก็จะเป็นไลป์ซิกลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็น3ทีมที่น่าจะขับเคี่ยวกันมันที่สุดนะครับก็ไม่น่ายากเท่าไหร่กลุ่ม E ก็เป็นเรอัลมาดริดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มิลานแล้วก็มอสโกโอ้โห อันนี้ก็เดือดเหมือนกันอันนี้เดือดเลยอ่ะผมบอกเลยว่าเดือดเลย จับตากลุ่ม E ไว้ดีๆนะครับกลุ่ม F ก็จะเป็นยูเวนตุสเรเวอร์คูเซ่นสปอร์ติ้งลิสบอนและก็โรโคโมทีฟมอสโกครับอันนี้ก็กลางๆนะครับผมกลุ่ม G เป็นบาเยิร์นนิวคาสเซิลเก่งแล้วก็ดินาโมเคียฟเฮ้ยนิวคาสเซิลมาทุกคน มายังไงเนี่ย อันดับที่2ของตารางเฉยเลยเอาว่ะผมเทใจช่วยนิวคาสเซิลเลยกลุ่ม G เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากลุ่ม G เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันว่าเฮ้ยนิวคาสเซิลกลุ่ม G มันไปรอดหรือเปล่านะกลุ่ม H กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นแอตมาดริดโรม่าชัคตาและก็โอลิมปิกอสครับผมก็ประมาณนี้นะ ผมบอกเลยว่ากลุ่มเราโหดสุดแล้ว โหดที่สุดเลยนะฮะเอาละครับผมเกมแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในนัดวันที่14นี้เราจะได้เล่นเป็นทีมเยือนนะครับไปเยือนบาร์เซโลนานัดแรกของการเปิดสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปค่อนข้างเร็วนะแต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมขอทุกคนไปดูนิดนึงครับทุกคนจะเห็นในส่วนของเรตติ้งผู้จัดการทีมนะ76เรตติ้งเองทำไมผมทำอะไรไม่ผ่านหรือเปล่ามันก็เลยไม่ดีนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะYouth Development เราอาจจะไม่ได้ดูในเรื่องของ Youth Development สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องหาเด็กดาวรุ่งเพิ่มขึ้นมา ผมรู้แล้วว่าทำไมเรตติ้งค่อนข้างต่ำเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำในส่วนของแบรนด์ต่างๆด้วยนะ Financial เนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหา Financial เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการลดเพดานค่าเหนื่อยให้เหลือ 64,000 ต่อวีคนะครับเราทำยากอยู่นะเพราะว่าเรามีนักเตะเริ่มที่จะมีชื่อชั้นที่สูงอาจจะยากนิดนึงนะ โอเคครับในส่วนของ Academy เนี่ยทีมงานของเราเขาอยากจะให้เราไปหานักเตะเอเชียใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเซต ในส่วนของการหานักเตะเอเชียแล้วกันทุกคนน่าจะดีเหมือนกันนะเราจะไปหานักเตะทีมชาติญี่ปุ่นมั้งแล้วกันทุกคนดีกว่าไหมเอ้ยนี่มันเกาหลีลืมไปญี่ปุ่นแล้วกัน ขอเวลาสัก3 เดือนพอแล้วกันนะครับแล้วก็หานักเตะที่มันมีแบบพรสวรรค์สูงอะไรอย่างนี้จัดไปผมอยากได้นักเตะแถวแถวโซนอเมริกาใต้อะทุกคนบราซิลดีกว่าทุกคนนะไหนๆแล้วก็คุมทีมชาติบราซิลแล้วก็เป็นการ scout ไปในตัวเลยนะครับจัดไปทุกคนเรียบร้อยใช้เวลาประมาณสัก6 เดือนจัดไปยาวๆครับ โอเคในส่วนของเด็กดาวรุ่งเราก็ต้องพัฒนาด้วยอันนี้ผมลืมไปเลยนะผมก็ว่าแล้วทำไมเรตติ้งผู้จัดการทีมเรามันลดลงนะทุกคนเอาล่ะเดินหน้าต่อไปสำหรับนัดแรกของ part นี้ครับ อะไรครับผมเกมกับบาร์เซโลนาวันนี้นะครับเป็นเกมเยือนของเรานะครับนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในปีนี้ฮะ ปีนี้เรดฟิลด์ทาวน์บอกได้เลยว่าเริ่มต้นฟอร์มมาไม่ค่อยดีนะครับแต่พยายามที่จะ comeback กลับมาให้ได้เดี๋ยวต้องรอดูเลยครับผมว่าจะ ใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะกลับมาสู่จุดที่เคยอยู่อีกครั้งนึงเลยครับวันนี้โอ้โหคัมนูเต็มสนามเลยฮะแต่ว่า แฟนบอลของเรามากันค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่หย่อมหนึ่งนะครับก็ไม่แปลกเจ้าบ้านน่าจะต้องเยอะกว่าอยู่แล้วครับบูบากากามาร่าก็ได้เป็นกัปตันทีมนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นรองกัปตันทีมต่อจาก ทางด้านของดาวิดอาราบ้าครับ วันนี้รู้สึกจะกลับมาเป็นหลัง3อีกหนึ่งครั้งนะครับต่อเนื่องจาก part ที่แล้วเลยเพราะว่าการกลับมาเป็นหลัง3ก็ดูเหมือนว่า จะดีขึ้นนะครับผม ในส่วนของเกมรับนะแต่ว่าเกมรุกยังต้องปรับต่อไปอะ4-3-3 เหมือนเดิมครับบาร์เซโลนาครับระบบเก่งครับเตสเตเกนครับกองหลังเป็นโกนาเต้คู่กับโกเมสเมนดี้ซ้ายคานเซโลขวาเมสันเมาส์เตเลมองแฟรงกี้เดยองครับเกมรุกจะมีตอเรสคูตินโญ่เนี่ยครับโอ้โห เป็นทีมที่โหดจัดๆเลยนะฮะมีนักเตะนำเข้าจากอังกฤษเยอะเหมือนกันครับในบาร์เซโลนาในยุคนี้นะเรดฟิลด์ทาวน์ครับเป็นทีมที่ปีที่แล้วพลาดท่าแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาครับในรอบรองชนะเลิศ ปีนี้ก็เสริมตัวเยอะแต่ยังไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ครับเอดูอาร์เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูครับวันนี้แล้วกองหลังวันนี้ใช้เป็นบูบากากามาร่าครับลงเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายกอนซ่าตรงกลางเอเวอร์ดี้ทางขวาครับ เวนเต้กลับมาอีกครั้งในตำแหน่งแบ็คขวาและตรงกลางมีเด็กหนุ่มอย่างคอมโพสครับวันนี้กองกลางน่าจับตามองของเรดฟิลด์ทาวน์คือแคมโพสครับ มาเป็นกองกลางดาวรุ่งได้ลงด้วยครับเอาละครับเกียร์เริ่มเกมที่เกลฮาร์ส ยานิทาจิ แล้วเดวิดโจนาธานเดวิดเจอแซะไปแล้วมาที่ฮาจิฮาจิเปิดมาย้อนหลังนิดนึงแต่เกลฮาร์ดแล้วเกลฮาร์ดแทงต่อสวยมากที่เบนาปี้แล้วเบนาปี้ยิงเลยเรียบร้อยเป็น 1-0 แบบงงๆจากเรดฟิลด์ทาวน์ครับโอ้โห โอ้โหคือต้องชมจังหวะนี้เนี่ยที่ต้องชมเลยคือเกลฮาร์ดครับโอเคละเบนนาบี้ยิงดีจริงแต่ว่าเกลฮาร์ดครับ โอ้โหคล้องหลบตรงนั้นมาแล้วแทงแบบหายเลยครับจังหวะนี้แทงหายเลยครับ น้ำหนักดีแล้ว เข้าไปดวล 1-1 กับผู้รักษาประตูเลย
Composure and finds the back of the net.
ถือว่ายิงดีครับแทงโหด2อย่างนี้ combo กันแล้วเป็น1ประตูบาร์เซโลนาโดนแบบเร็วครับ comeback หรือเปล่าครับเรดฟิลด์ทาวน์ โดดาเมนดี้สาดมาด้านขวาที่ฟวนเต้ เปิดเข้ามาแคมโพสปาดต่อไปสวยงามครับที่กามาร่าเลี้ยงขึ้นมาเองเลยแล้วดูกามาร่านี่คือ เซนเตอร์จำเป็นครับหักกลับไปเกลฮาร์ดหยอดไปเสาสองแล้ว ยานิทาจี้จริงๆแล้วจะส่งให้เขาแต่มันแรงไปหน่อย แล้วมาที่โจทานเดวิดพลิกกลับมาได้แล้วเตเลมองยิงขวาเลยครับถือว่าหลอกได้ดีครับเป็นเรดฟิลด์ทาวน์ที่ต้อง รับอย่างหนักในตอนนี้ เปิดไปครับมงเช็ดออกมาได้สวยครับซาดอแคมโพสเจอสไลด์แล้วเรียบร้อยเลยครับเฟงกี้เดยองไปตัดเกมครับจังหวะนี้ ครึ่งหลังบาร์เซโลนาเริ่มดีขึ้นแล้วแทงขึ้นมาตรงนี้ได้เรื่องจริงๆแล้วโอ้โหเอ้า โดนจุดโทษไปเลยเข้าช้าฟูเอนเต้ โอ้โห ลูกนี้ไม่ละเอียดเองครับถือว่าพลาดเลยฮะผู้ตัดสินก็ไม่ได้ปล่อยให้เล่นต่อครับไปมองเป็นลูกเข้าช้าเฉยเลยครับ โอ้แล้วส่งตัวสำรองลงมาแล้วเป็นกูตินโญ่ที่โอ้โหนึกว่าจะได้ยิงจุดโทษครับออกไปแล้วครับ และคนที่ยิงจุดโทษเป็นเมนดี้ยิงจังหวะนี้โอ้โหเอดูอาร์เมนดี้ปัดเหมือนกัน โจนาธานเดวิดครับยิงไม่เข้าครับโอ้โหเจอเมนดี้ฮะ แล้วดูครับหลอกไม่ขาดครับเมนดี้รู้ทันและยังคงอยู่ในเกมครับเรดฟิลด์ทาวน์โชคดีจัดๆแล้วครับ เปิดมาตรงหัวกันโหลกเฟรงกี้เดยองยิงไกลแต่บอลมันยังมาถึงจังหวะนี้เฟอร์รันตอเรสดึงแล้วเฟอร์รันตอเรสนี่ได้เรื่องจริงเปิดเข้ามาแล้วโอ้โห เฟอร์รันตอเรสครับ เดือดจริงๆครับสเต็ปหล่อเมื่อกี้ทำเอาหลงกันหมดเลยอะ ดูครับเอดูอาร์เมนดี้ครับระยะใกล้ๆพี่แกเซฟเฉยเลย แล้วเปิดเตะมุมครั้งที่5เลยครับเปิดเข้าไปตรงกลางเอดูอาร์เมนดี้ออกมาวืดแล้ว เกือบไปเหมือนกันนะฮะ คันเซโลครับ แฟรงกี้เดยองช้าไปแล้วมิเชลซาดิเล็กยกมาแม่นไม้แล้วปาดต่อสวยๆมาที่เปยิสซี่แล้วเปยิสซี่เอี้ยวยิงเรียบร้อย 2-0 บาร์เซโลนาเจอบุกเดิมคือโต้กลับอีกแล้ว โอ้โหบาร์เซโลนาครับ ไม่เข็ดไม่หลาบครับคือรู้ครับว่า เขาลอยหน้าสูง3ตัวทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์แต่บาร์เซโลนาก็คือไม่สนใจนะครับที่จะแก้ตรงนี้แล้วโดนอีกแล้วครับและเปยิสตี้เพิ่งลงมาด้วยครับถือว่าจับถูกคนอีกแล้วทางด้านของรูซิอาโน และยิงแบบนิ่มๆเข้าไปเลยครับผ่านตัวแต่สเตเกนนะครับเป็น 2-0 ครับสวยงามอะ แมคเคนนี่หมุนมาได้สวยแล้วจังหวะนี้เปยิสตี้พลิกมาออกขวาไปที่ฟูเอนเต้เติมแล้วนี่ครับตัวจริงเรื่องการเติมฟูเอนเต้หมดแรงเหมือนกันหักกลับมาที่แมคเคนนี่แล้วแมคเคนนี่กดเสาแรกเลย กะยิงยัดเลยแต่ว่ามันเหินแรงไปหน่อยแล้วลูกนี้ ได้กดเต็มแรงเลยก็ว่าได้ครับแต่มันสูงไปเยอะเลย และก็เรียบร้อยครับบาร์เซโลนายังคงฟอร์มไม่ดีครับ เจอเรดฟิลด์ทาวน์บุกมาขยี้ 2-0 ถึงถิ่นคัมนูเลยนะฮะ ก็เป็นการที่จะทำให้เรดฟิลด์ทาวน์เนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นต่อไปครับถึงแม้เกมนี้ก็ยังไม่ได้ perfect play นะแต่ว่าเก็บ 3 แต้มได้แล้วก็ชนะทีมอย่างบาร์เซโลนาได้ก็ถือว่าทำให้กำลังใจกลับมาดีขึ้นแน่นอนนะ อะไรครับผมใน scout ของเราเจอเด็กเรียกว่าเป็น เด็ก free agent นะครับผมจาก เกาหลีใต้นะเดี๋ยวผมลองส่ง scout ไปก่อนถ้าเกิดสมมติว่าได้เนี่ยเราจะได้ทำ quest ของบอร์ดบริหารด้วยนะครับอย่างน้อยเราก็ต้องโฟกัสหลายๆอย่างเนาะบอร์ดบริหารจะได้แบบชื่นอกชื่นใจ เป็นการเรียกว่าขยายตลาดด้วยนะครับมี free agent อีกไหมเดี๋ยวผมลองหานักเตะ free agent ก่อน เท่าที่ดูยังไม่มีเพิ่มนะฮะไปดูในส่วนของแบ็กซ้าย free agent มีมั่งไหมเอ่ยไม่มีนะ นี่ครับกองกลาง free agent บานเลยครับมีฮาวิไวท์เฮ้ย เดี๋ยวนะฮาวิไวท์ เขาเป็น free agent แล้วเหรอ เฮ้ยผมจำได้เหมือนเขาเคยอยู่กับสเปอร์มาก่อนไหม เขาเป็น free agent เหรอ เฮ้ยเราสามารถดึงมาได้แบบฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเอามาเติมในส่วนกลางรับครับทุกคน เฮ้ยถ้าเกิดได้ก็ดีนะเพราะปกติผมเคย shortlist ฮาวิไวท์มาสมัยก่อนแต่ว่าไม่ได้คิดจะซื้อหรอกแต่ว่า ถ้าเกิดมันมาฟรีผมก็เอาอะนะเดี๋ยวผมเข้า shortlist ไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรครับเกมต่อไปอาจจะไม่ได้เดือดนะครับเจออันดับที่16ของตารางอย่างนอริชซิตี้เกมนี้ก็หวังว่าจะได้ cool down ลงมาบ้างครับเพราะว่าถ้าทุกคนย้อนดูในตารางการแข่งขันเราจะเจอแต่ทีมดุๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเชลซีบาร์ซ่านะครับไล่กลับไปก็เวสต์แฮมรวมถึงลิเวอร์พูลในช่วงคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะครับก็เรียกว่าเจอแต่ทีมยักษ์ใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะต้องเพลาๆลงบ้างครับเจอกับนอริชซิตี้และก็หวังว่าจะเก็บ3แต้มให้ได้นะหลังจากที่เราไป เก็บ3แต้มจากคัมนูมาก็หวังว่าจะใช้โมเมนตัมนี้แหละเรียกว่า เหวี่ยงตัวให้เราไปได้ไกลขึ้นนะครับผมจัดไปอะไรครับผมกลับมาที่เรสสเตเดียมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของนอริชซิตี้นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรายังฟอร์มไม่ดีนะยังรั้งอันดับที่12ของตารางก็ต้องพัฒนาต่อไปครับไล่จี้หัวตารางต่อไปแต่ว่าเส้นทางมันอีกยาวไกลนะแต่ว่าเนิ่นๆตรงนี้ก็ต้องเรียกว่าพลิกกลับมาเป็นทีมที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งให้เร็วนะครับไม่งั้นนี่ พอมันไกลขึ้นเราอาจจะเหนื่อยแน่นอนนะ สนามเราค่อนข้างสวยครับทุกคนผมชอบมากเลยนะ เป็นสนามที่ดูแบบเรียกว่าแดงจัดๆและแดงดำด้วยนะ เป็นแบ็คขวาตัวเดียวเลยนะที่ฟอร์มดีมากในฤดูกาลนี้ครับฟูเอนเต้ก็ยังไม่ดีนะแต่ว่าข้อเสียของแรมตี้คือเกมรับกับตัวค่อนข้างเล็กแหละฮะเซตกองกลาง2คนวันนี้เลือกใช้เป็นซาดิเล็กคู่กับแมคเคนนี่ครับฟาคุนโด เชงกิดุนแดแล้วก็เกลฮาร์ดเป็น3ตัวรุกครับอย่างที่บอกครับวันนี้เราเพิ่งแข่งไปช่วงกลางสัปดาห์นะครับแบ็กซ้ายอย่างเบรนาบี้ไม่ฟิตมากพอแล้วก็ recovery ไม่ทันครับต้องใช้เป็นดาวรุ่งอย่างอเล็กเมอร์ฟี่นะนอริชซิตี้รายชื่อดังนี้ครับระบบ 4-1-4-1 ฮะ นี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงในลีกสูงสุดอยู่บ่อยๆนะฮะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยครับนอริชซิตี้ แต่ก็ ไม่ได้ห่างหายไปไกลจากแชมเปี้ยนชิพนะก็คือขึ้นขึ้นลงลงกับพรีเมียร์ลีกอยู่บ่อยครั้งครับแต่ไม่น่าจะตกไปลีกวันนะเท่าที่จำได้ครับเรียกว่าวนๆเวียนอยู่ตรงนี้แหละครับนอริช วันนี้นอริชก็ต้องพยายามที่จะ เก็บแต้มให้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตกชั้นนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยนักเตะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษดูมัน พัฒนากันก้าวกระโดดมากทุกคนคือแต่ละทีมมันเล่นกันดีมากจนผมงงว่าเฮ้ยนี่ความยากระดับไหนกันแน่วะเนี่ย คือเล่นดีจะจัดเลยนะ โอ้ skill นี่คือปั่นกันแหลกอะแล้วก็เมอร์ฟี่ครับขึ้นมาส่งมาที่มิเชลซาดิเล็กซาดิเล็กมาเองแล้วซาดิเล็กเท้าซ้ายขอกดเองเลย อาจจะตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ขอเลือกกดเองเลยครับลูกนี้ค่อนข้างไกลเลยครับเห็นผู้รักษาประตูยืนห่างเสาสองครับก็เลยซัดซะเลย โยนโด่งขึ้นมาครับซาดิเล็กเก็บได้แมคเคนนี่วันนี้รู้สึกว่าจะคุมเกมได้ดีขึ้นนะทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์แทงเข้ามาตรงกลางสวยงามมาก แมคเคนนี่แล้วเกี่ยวหาส่งต่อให้ซาดิเล็กเติมมายิงเรียบร้อยโอ้โห กลับมาแล้วครับการประสานงานที่ลงตัวของเรดฟิลด์ทาวน์แล้วเป็นมิเชลซาดิเล็กครับ ขึ้นมายิงได้สวยงามนะลูกนี้ โอ้วันนี้ใช้เป็นซาดิเล็กครับแทนบูบากากามาร่าครับ ก็ถือว่านี่แหละคือสิ่งที่ซาดิเล็กเขา ค่อนข้างที่จะเก่งนะคือการสอดเติมขึ้นมาครับเช่นเดียวกับอัสกาซิบาและที่เราขายออกไปคือคล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าบูบากากามาร่าเนี่ยจะเป็นแบบรับจ๋าๆไปเลยครับอาจจะไม่ได้เชิง box to box ซะด้วยซ้ำนะมันก็เลยอาจจะขาดในส่วนของการเติมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องปรับตำแหน่งกับบูบากากามาร่าเปลี่ยนไปเพราะว่าถ้าเกิดเล่นเป็นแบบกลางเชิง box to box อาจจะไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเติมไม่ได้ดุเหมือนพวกซาดิเล็กกับอัสกาซิบาทุกคน จังหวะนี้เอาเราหักข้อมาดีจริงๆนะ ล้ำหน้าไปโอ้โหเกือบเหมือนกันนะฮะ ออกมาด้านซ้ายสุดจังหวะนี้หยอดขึ้นมาแล้วอาราบ้าความหวังหมู่บ้านได้ไหมแล้วเคลียร์ออกไม่ขาดครับต้องสาดยาวขึ้นไปด้านหน้า จังหวะนี้หมดเวลาครึ่งแรกครับ คือนอริชเขาไม่ได้มีการเข้าทำที่หวือหวาแต่เขาเน้นใช้ลูกนัวเลยครับว่าอันตรายเหมือนกันนะแล้วกองหน้าเขาสูงมากต้องระวังให้ดีฮะ นะครับครึ่งหลังจะเริ่มต้นแล้วครับนอริชซิตี้เคลียร์บอลครับอย่างที่บอกครับเขาเน้นนัวไว้ก่อนเนี่ยเราต้องระวังให้ดีครับลูกนงลูกนัว หลังจังหวะนี้เขาหลุดขึ้นมาสวยจับดักกับดักล้ำหน้าไม่มีทิวเปิดมาอันตรายแล้วคอนซ่าช่วยไว้ทันและสาดทิ้งขึ้นไปเลยจังหวะนี้แล้วป้ายต่อมาอุนแดเร็วกว่าไหมเชคิดูแด ล็อกเข้าเท้าซ้ายตกมาที่เกลฮาร์ดแล้วเกลฮาร์ดเอี้ยวยิงเรียบร้อยโอ้โห2คนเท่านั้นแล้วเป็น 2-0 เลยครับ โอ้โห สุดจัดจริงๆลูกนี้ต้องยอมเลย2คนที่อยู่ด้านหน้าแล้วโอ้โหเอาซะกองหลังนอริชพังเลย โอ้โหยอมเลยครับลูกนี้คืออุนแดกับเกลฮาร์ด ได้เรื่องจริงๆครับ โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับคือฉาบฉวยจังหวะได้เก่งมากๆครับทางด้านเรดฟิลด์ทาวน์ และยิ่งมีเกลฮาร์ด เสริมเติมเข้ามา อุนแดก็ด้วยครับเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมสวนกลับอยู่แล้วครับ และเรดฟิลด์ทาวน์จะเปลี่ยนแล้วนะครับ3คนรวดเลยครับเป็นโจเกลฮาร์ดแมคเคนนี่เปยิสตี้โดนถอดออกครับเป็นอเล็กซานเดอร์บุกซา บูบากากามาร่าครับ ก็จะลงมาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเซตครับ เดี๋ยวมาดูครับบุกซาจะประเดิมประตูแรกได้เมื่อไหร่นะครับในสีเสื้อของเรดฟิลด์ทาวน์ย้ายมายังไม่ค่อยได้มีโอกาสลงเล่นเต็มๆเท่าไหร่ครับแต่วันนี้มีโอกาส เยอะพอสมควรครับ แล้วแทงขึ้นมาเอเวอร์ดี้เก็บได้ แล้วมาที่แรมตี้แทงอ้อมมาสวยมากๆแล้วอุนแดหักเข้าด้านในอุนแดมาอีกทีอุนแดเท้าซ้ายลูกนี้โอ้โหยังปัดได้อีกเหลือเชื่อ โอ้ลูกนี้คือตามสูตรมากแล้วคือบุกซาเขาดึงตัวประกบให้แล้ว ลูกนี้คือน่าจะเข้ามากๆครับ เอเวอร์ดี้ครับข้ามฟากไปเลยถือว่าแม่นนะจังหวะนี้ แล้วใช้สูตรเดิมครับมาที่อุนแดอีกแล้วอุนแดตัดกลับไปแล้วโอ้โห เขาดักได้ครับไม่งั้นนี่รู้เรื่องเลยอาราบ้า เปิดไม่ดีแล้วสวนกลับแล้วฮาจิแทงออกมาที่บุกซาเล่นกัน 1-2 บุกซาวนกลับเข้าไปด้านในมาที่ซาดิเล็กยกมาที่บุกซาอีกทีแล้วบุกซาเปิดเข้ามาไม่ดีแต่ไปแย่งไม่ได้แล้วบุกซาเท้าขวาโอ้โหยิงไม่ดีเลยครับ โอ้ยังเปิดประเดิมประตูแรกไม่ได้แล้วดูเจ้าตัวไม่ค่อยคมด้วยนะครับโหเน้นแบบมาทีๆแต่ว่าไม่คมเท่าไหร่ฮะ คอนซ่ามาสวยครับ3นาทีครบแล้วเรียบร้อยครับ 2-0 ครับเรดฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านชนะนอริชได้แบบไม่ยากเท่าไหร่ครับแล้วก็ ได้เห็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมในส่วนการโต้กลับครับ แต่ว่าการบิวอัพเกมยังต้องพัฒนากันต่อนะ ในซีซั่นนี้อาจจะต้องใช้เวลาเลยครับ เกลฮาร์ดยิงไปอีกหนึ่งประตูแล้วครับวันนี้ถือว่ากลับมาก็ ช่วยแบกทีมได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าพี่แกก็มีโอกาสและคมกริบเลยอะ 2-0 ครับ จบแล้วครับเกมนี้ อะไรครับผมจบกันไปในเกมที่ผ่านมาครับ อย่างที่บอกนะผมรู้สึกว่ากลับมาเล่นหลัง 3 แล้วมันดูดีขึ้นนะครับทุกคนดูดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกนะมันการที่เราเสริมเข้ามาเนี่ยมันเยอะนะครับคอนซ่าละหนึ่งคนแล้วนะคอนซ่ารวมถึงประตูด้วยครับแล้วก็กามาร่าอีกหนึ่งคน แล้วจริงๆแล้วหน้าเนี่ยเราใช้หน้าใหม่หมดเลยนะ คือหน้าคู่แล้วก็จะมีเปยิสตี้กับ อุนแดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรวมถึงแบ็กซ้ายด้วยอะ มันเปลี่ยนเยอะเกินนะครับ มันทำให้มันต้องใช้เวลาในการเข้าขากันเล็กน้อยเลยกันนะครับ การบิวอัพเกมการวิ่งสอดประสานมันต้องใช้เวลา ก็อาจจะต้องดูกันช่วงกลางฤดูกาลเลยครับ ว่าจะอยู่ในโซนไหน ถ้าเกิดอยู่ในโซนที่ดี ทีมเราน่าจะไปได้ดีครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในโซนที่แย่ ก็น่าจะแย่ทั้งซีซั่นแน่นอนนะ เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เรดฟิลด์ทาวน์ ก็ในตัวของ Special Part ของบราซิลก็น่าจะมาอีกนะครับผมน่าจะอยู่ในช่วงไหนเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ป่ะทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสวีเดนหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bigbosswtf กับ เรดฟิลด์ทาวน์ด้วยนะครับ รับชมมีความสุขครับสู่การเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปสำหรับ เรดฟิลด์ทาวน์ นะครับผมบ๊ายบาย